4 อย่างที่กินกับส้มตำแล้วโคตรอร่อย ใครชอบอะไรแซ่บๆอย่าเพิ่งเลื่อนคลิปหนี เพราะวันนี้เราจัด4อันดับเครื่องเคียงที่ทำให้ส้มตำแซ่บกว่าเดิม อย่างแรกครับไก่ย่าง เวลานึกถึงไก่ย่างก็จะนึกถึงส้มตำตามมาเป็นของตายเลย ยิ่งไก่ย่างร้อนๆนะ แล้วส้มตำเผ็ดๆคือกินรวมกันเนี่ยคือฟินมาก อย่างที่สองข้าวเหนียวโอ้โหคู่กันมานาน แล้วต้องไม่ใช่ข้าวเหนียวธรรมดานะ ต้องปั้นเป็นกลมๆพอดีคำแบบนี้ครับ อย่างที่สามกากหมู บอกเลยว่ากินกับส้มตำนี่คือลงตัวมาก ไม่ว่าจะกินกับข้าวเหนียวเปล่าๆหรือจิ้มกับส้มตำหรือจะเทลงไปจานส้มตำเลยก็ได้ให้มีความกรุบๆใน texture แน่นอนว่ากากหมูที่ใช้ก็ต้องมีความกรอบทน เราเลยซื้อของร้านกากหมูจานตู้ ที่ทอดแบบเหนือชั้นจนกรอบคงกระพัน อันนี้ใครสนตำได้ในเมนนะ และอย่างสุดท้ายหนังไก่ทอดแน่หลายคนอาจจะไม่เคยลองหนังไก่ทอดกับส้มตำมาดิบอกเลยว่าเข้ากันเหนือคาด อันนี้ก็มาจากร้านกากหมูจานตู้เหมือนกัน กินเปล่าๆว่าเด็ดแล้วนะ กินกับส้มตำนี่คือแซ่บได้อีก มาพูดขนาดนี้ละใครอยาก F กากหมูจานตู้นะ จัดไปเลย ลิงก์ไลน์สั่งซื้ออยู่ในเมนนะจ๊ะ